สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็เป็นวันดีอีกหนึ่งวันลานะครับ นี่ผมก็ มางานบุญนะครับงานทอดกฐินนะครับสำนักสงฆ์วัดบ้านปลายศอกนะครับผม เป็นวันทอดกฐินวันนี้นะครับโดยจะสร้างศาลาโคเมนนะครับผมบำรุง คือเพื่อแบบว่าสร้างห้าทุนอะไรแบบนี้ก็ห้ากองบุญนะครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ นี่ก็กำลังผมจะเป็นโรคก็ล่วงข้าวนะครับ เป็นรูปปั้นเทพตานคลายวาจาทิศนะครับเป็นคนสร้างคนปั้นคนปลุกเสกนะครับนี่ก็ครบอายุประมาณ115 ปี116 ปีเลยนะครับผมซึ่งด้านล่างผมนี่จะเป็นหลวงข้าวนะครับรูปปั้นนี้นะครับ จะศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ แกจะศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องข้อได้ไหว้รับใครบนข้องซูนข้องให้ นะครับ ได้แบบนี้ซึ่งบนหลวงข้าวซึ่งผมคนหนึ่งที่ประสบกับตัวเองมากหลายเรื่องครับผมข้อหลายๆอย่างข้อพรให้รถผมวิ่งได้ทีหนึ่งให้วิ่งได้เหรียญทอง ก็ได้ครับ ข้อพรอะไรก็ได้ผมข้อ คือเหมือนว่าได้ตามตรงนั้นได้ตามตรงนี้ที่เขาทำนู้นทำนี้ ก็ได้สำเร็จแต่นี้โดยบารมีพอหลวงข้าวบนก็มี ก็ไม่มีอะไรมากมีลงทัดติดทอง ให้พอหลวงข้าวพวงมาลัยซื้อน้ำอะไรแบบนี้นะครับผมประสบการณ์หลายๆเรื่องข้อคือเรื่องงานว่าข้อได้ไหว้รับ นะครับข้อได้ไหว้รับของหลวงข้าวผมประธานคลายเป็นคนปั้นเป็นคนสร้างคนที่นะครับศาลานี้เขาก็เขียนในประมาณ115 116 ปีได้นะครับก็คือทุกคนเลยนะครับว่านานไหมนะครับอย่าลืมนะคนฝากกดติดตามนะครับช่องผมด้วยช่องเสือสมิงพรายนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมกับเพิ่งทำช่องไม่เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศนะครับโรงทานนะครับคนมารวมบุญไรเนี่ยนะครับมีนางรำนะครับอะไรแบบนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เลยนะครับผมไปเรื่อยๆโอเคครับผมนี่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนมาสักการะบูชาได้ขอได้ไหว้รับนะบนบานศาลกล่าวได้นะครับเรื่องข้าวสักทิศมานะครับผมโอเคครับ
เฮฮาติดจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยและพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นตามคันนา แสนสุขใจและดังบนหลังควายควายก็และเล็มยา นั่นกบร้องอบอกกลางนาเสียงเขียดร้องจ้าเมื่อเวลาฝนพรา นกน้อยบินจรละนกข่าวคืนคอนก็เพื่อตอนจะค่ำลมทุ่งพัดช่วยชื่นชมสาวสาวอาบน้ำอยู่ ที่ลำประโด นกกระยางอย่างเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโกงนั่นปูนับร้อยนั้นตัวหอยโขงฝั่งลำประดงสาวยังคงลอยคอ เกี่ยวเหลืองเรืองรองข้าวรวงสีทองมองสวายชูช่อ ด้านคันไทยนั้นใครยกยอเสียงก่อไฟสีซ้อฟังเป็นเพลงตาลุง มันมาใจปองถ้าได้นวลเนื้อทองมากี่ลังควายชมทุ่ง คงสุขสันต์และทั้งวันยันรุ่งเป็นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เฮฮาจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นๆเบาคลุยและพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นๆมาเดินเล่นตามคันนา
ส่งสามชาช่วงท้ายๆไปกับคุณเราวาสนาโคราชใจเอ็มแฟมิลี่นะครับ พวงมะนาวตัวน้องเป็นสาวบ้านอยู่ไกลริบตา และคิดถึงเมื่อพี่จึงได้มา คิดถึงและพี่จึงได้มาเพราะรักน้องอย่าเดินมาแต่ไกล พวงมะนาวเจ้าเชื่อหรือเปล่าพี่ไม่เคยรักใคร บุกน้ำละข้ามดงพงไพร บุกน้ำข้ามดงพงไพรมาหาสามใบหวังจะได้วิวา พี่ละมันคนบ้านนอก หลอกใครก็ไม่เป็นตัวเนื้อเย็นละจงได้เมตตา แม่ละแกสักนางนามีเมียทั้งที่ละคอยมีชาวนา พวงมะนาวฟังไว้เถิดสาวโอ้เจ้าแก้วตาดีกา เรือนหอสร้างรอการดา เรือนหอสร้างรอการดาขึ้นมาจะมาพี่ว่าให้สุขเอ้ย
โยกมาโยกมาเลยลูก
เตรียมตัว รอบหน้าพี่เบสมือเบส
ว่าไง
ใส่ละเป็นคนหน้ามอ
โอ้โห
หลอกใครก็ไม่เป็นโทเนื้อ เย็นละจงได้เมตตา แม่ละแกสั่งหนักหนา มีเมียทั้งที่ละคอยมีชาวนา พวงมะนาวฟังไว้เถิดสาวโอ้เจ้าแก้วสาริกาเรือนหอสร้างรอการดา เรือนหอสร้างรอการดา ขึ้นมาจะมาวิวาสุขเอ้ย รอบหน้าผู้หญิงหน้าเงินต่อเนื่องในสามชาย้อนยุคเมดเล่ยาวๆไปช่วงนี้ฮะ ยังอยู่กับพวกเราวาสนาคอมโบรำวงสายย่อโซนอีสาน ชื่นใจไหมจ้า บอกเขาว่าจะมาขอ เดินแม่เดินหัวลอนี่ละน้องผู้หญิงหน้าเงิน ไม่หน้าตาจุ้มจิ้มนะ รักเก่ามันเป็นเสน่ห์เหลือเกิน คือรักซื้อเดี๋ยวนี้ต้องซื้อด้วยเงินตัวจนเหลือเกินและจะเอาเงินที่ไหนมาขอ โทษคนใจร้ายหลอกรักละให้ชายผิดหวัง ใจเอ้ยใจจะครั้งขาดความดังน้องนางไม่รอ ฉันเธอจะนวลไม่สนชักชักชักชารักพี่นี่มันคนจนมอสอ คือรักแต่เพราะเงินมาแซ่แย่กอเรื่องจึงไม่รอเพราะเรามันบาโชนาไม่อาย สิ้นทางห่างเหินเกลียดหญิงหน้าเงินแท้แท้ เงินหน้าที่เป็นของแน่ อกเป็นแพ้รักแปรกับกลาย ไปเด่นไปดีขี้เบ รักพี่น้องไม่ได้เป็นคนงาน เพราะพี่นี่มีแต่เพียงร่างกายจะได้รักพี่มาบายโชไม่เป็นเงิน จัดสามชาให้ยาวๆ สิ้นทางห่างเหินเกลียดหญิงหน้าเงินแท้ๆขอบคุณนะผมเงินหน้าที่เป็นของแน่ อกเป็นแพ้รักแพ้กลับกาย ไปเด่นไปดีขี่เวฟ รักพี่น้องไม่ได้เป็นคนนาย เพราะพี่นี่มีแต่เพียงร่างกายจะได้รักพี่มาบายโชว์ไม่เป็นเงิน
เฮฮาติดจากงานนานะเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ และพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นๆมาเดินเล่นตามคันนา แสนสุขใจและนั่งบนหลังควายควายก็และเล็บยา นั่นกบร้องอบอกกลางนาเสียงเขียดร้องจ้าเมื่อเวลาฝนพราง นกน้อยบินจรละนกข่าวคืนคอนก็เมื่อตอนจะค่ำลมทุ่งละพัดช่วยชื่นชมสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลำประโด นกกระยางอย่างเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโกงนั่นปูนับร้อยนั้นตัวหอยโขงฟังลำประดงสาวยังคงลอยคอ เกี่ยวเหลืองเรื่องรองข่าวรวงสีทองมองสวายชูช่อ ด้านคันไทยนั้นใครยกยอเสียงก่อไฟสีซ้อฟังเป็นเพลงตาลุง มันมาใจปองถ้าได้นวลเนื้อทองมากี่ลังควายชมทุ่ง คงสุขสันต์และทั้งวันยันรุ่งเป็นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เฮ ฮาฮาจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นๆเป่าคลุยและพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นๆมาเดินเล่นตามคันนา
ส่งสามชาช่วงท้ายๆไปกับพวกเราวาสนาโคราชใจเอ็มแฟมิลี่นะครับ
นี่นะครับทุกคนผมจะพาชมบรรยากาศ
พวงมะนาวตัวน้องเป็นสาวบ้านอยู่ไกลริบตา และคิดถึงว่าพี่จึงได้มา คิดถึงและพี่จึงได้มาเพราะรักน้องอย่าเดินมาแต่ไกล พวงมะนาวเจ้าเชื่อหรือเปล่าพี่ไม่เคยรักใคร บุกน้ำละข้ามดงพงไพร บุกน้ำข้ามดงพงไพรมาหาสามใบหวังจะได้วิวาห์ พี่ละมันคนบ้านนอก หลอกใครก็ไม่เป็นตัวเนื้อเย็นละจงได้เมตตา แม่ละแกสักนานนามีเมียครั้งที่ละคอยมีชาวนา พวงมะนาวฟังไว้เถิดสาวโอ้ เจ้าแก้วตาดีกาเรือนหอสร้างรอการดา เรือนหอสร้างรอการดา ขึ้นมาจะมาวิวาห์สุขเอ้ย
ยกมายกมาเลยลูกจ้า
เตรียมตัว รอบหน้าพี่เบสมือเบส
ว่าไง
ใส่ละเป็นคนหน้าหมอ
พ่อ
หลอกใครก็ไม่เป็นโทษเย็นละจงได้เมตตา แม่ละแกสั่งหนักหนา มีเมียทั้งที่ละคอยมีชาวนา ผัวมาดาวฟังไว้เถิดสาวโอ้เจ้าแก้วสาริกาเรือนหอสร้างรอการดา เรือนหอสร้างรอการดา ขึ้นมาจะมาวิวาห์สุขเอ้ย รอบหน้าผู้หญิงหน้าเกินต่อเนื่องในสามชาย้อนยุคเมดเล่ยาวๆไปช่วงนี้ฮะ ยังอยู่กับพวกเราวาสนาคอมโบรำวงสายย่อโซนอีสาน ชื่นใจไหมจ้า บอกเขาว่าจะมาขอ เดินแม่เดินหัวลอนี่ละน้อผู้หญิงหน้าเงิน ไม่หน้าตาจุ้มจิ้มนะ รักเก่ามันเป็นเสน่ห์เหลือเกิน รักซื้อเดี๋ยวนี้ต้องซื้อด้วยเงินตัวจะเมื่อเกินและจะเอาเงินที่ไหนมาขอ โทษคนใจร้ายหลอกรักละให้ชายผิดหวัง ใจเอ้ยใจจะครั้งขาดความดังน้องนางไม่รอ
เอาหัวมือ
ฉันจะนวลไม่สนชักชักชักชารักพี่นี่มันเป็นฉันมอสอ รักแต่เพราะเงินมาแซ่แย่กอเรื่องจึงไม่รอเพราะเรามันบาโชนาไม่อาย สิ้นทางห่างเหินเกลียดหญิงหน้าเงินแท้แท้ เงินหน้าที่เป็นของแน่ อกเป็นแพ้รักแปรกับกลาย ไปเด่นไปดีขี้เบ รักพี่น้องไม่ได้เป็นคนนาย เพราะพี่นี่มีแต่เพียงร่างกายจะได้รับพี่บายโชไม่เป็นเงิน จัดสามชาให้ยาวๆ สิ้นทางห่างเหินเกลียดหญิงหน้าเงินแท้ๆขอบคุณนะผมเงินหน้าที่เป็น ของแน่อกเป็นแพ้รักแพ้กลับกาย ไปเด่นไปดีขี่เวฟ รักพี่น้องไม่ได้เป็นคนนาย เพราะพี่นี่มีแต่เพียงร่างกายจะได้รักพี่มาพายโชว์ไม่เป็นเงิน ยังอยู่ในสามชาย้อนยุคพร้อมหน้าของปอมโยกย้ายโยกย้าย
ช่วงนี้ใกล้สงกรานต์เขาก็มาแล้วนะจ๊ะ ซ้อมรำก่อนเราซ้อมรำก่อนเชื่อ
ประเพณีไทยเมื่อสมัยครั้งเก่าก่อนเล่นแบบซ้อนลูกช่วงพวงมาลัย ตรุษสงกรานต์สนานสนุกกันพอใจพี่วิ่งไล่น้องกระโลบเมื่อพบนาง พี่คราวกอดน้องยังออดทำเอียงอายคืนเดือนง่ายพอพี่จูบน้องทุ่มพาง นอนนุ่นตักสัญญารักทางกองฟางจนแสงเดือนจางพี่ไม่ยอมห่างน้องไปไกล ลืมน้ำคำของพี่เสมอ ที่นี่เล็กโอเที่ยววันสงกรานต์เดือนงาย อยากเข้าเดือนยี่แล้วน้องถึงพี่ไปไหน หรือเจ้าไปมีแฟนใหม่ลืมเราวิ่งไล่ในวันสงกรานต์ รักกันมาแต่เมษาวันที่เก้าเศร้าปีนี้เศร้าขาดคู่คราวเศร้าสมสารคืนวันเพ็ญแสงเดือนเด่นเป็นพยานกลับเถิดนุ่งคลานมาเล่นสงกรานต์ที่บ้านนาเรา ลืมน้ำคำของพี่เสียหมดที่นี่เลยอดเที่ยววันสงกรานต์เดือนงายอยากเข้าเดือนยี่แล้วน้องถึงพี่ไปไหน หรือเจ้าไปมีแฟนใหม่ลืมเราวิ่งไล่ในวันสงกรานต์ รักกันมาแต่ไม่สาวันที่เก้าเอ้ยเศร้าปีนี้เศร้าขาดถูกเคล้าเศร้าสมสารคืนวันเพ็ญแสงเดือนเด่นเป็นพยานกลับเถิดนุ่งคลานมาเล่นสงกรานต์ที่บ้านนา เรา
สนุกด้วยกันตรงนี้นะครับอยากฟังเพลงไหนตั้งนำขึ้นมาในช่วง1 ชั่วโมงครึ่งสุดท้ายตรงนี้นะครับ โอ้ยังที่บังบอลนะน้องแก้มตาหล่อ
นั่นไงกูว่าแล้ว
ไปถึงลำไส้ ใจเจ้าแข็งแรงแรงเพียงใด ก็ให้หัวใจอ่อนแออ่อนแอ เพียงที่บังบอลนะมี
อะไร ใจจริงอะ
ผู้หญิงไม่แลละแปลกใจ
นะครับทุกคน นี่ก็เสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับ ทอดกฐินนะครับผมสำนักสงฆ์ บ้านปลายศอกนั่นเองนะครับ นี่ ก็ผมก็ต้องขอลา ทุกคนตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผมอย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ฝากเฟซผมด้วยและก็เพจผมด้วยนะครับ ชื่อว่าช่องเสือสมิงพรายนะครับนี่ฝากไปด้วยผมจะ ฟันเข้าตานะครับนี่ ชิดมากราบไหว้บูชากันได้นะครับทุกคน ลาทุกๆคนไปก่อนนะครับนี่ด้วยบารมีหลวงพ่อขาวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากเลยครับผมสวัสดีครับ